สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลาเรียนวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะ เด็กๆ พร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันได้เลยค่ะ เด็กๆ เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบหก นะคะ เราจะต่อจากเมื่อคราวที่แล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนจำนวนนับที่เขากำหนดให้ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ วันนี้เขาให้เด็กๆเขียนจำนวนนับ ห้า เนี่ยให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น ห้า ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องเขียนอะไรคะ ห้า ก็คือ หนึ่ง บวกกัน ห้า ครั้งใช่ไหมคะ แต่เขาสั่งให้เราทำไมคะ มีส่วนเป็น ห้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ตัวนี้ก็ต้องเป็น ห้า ส่วนอะไรคะ ห้า ส่วน ห้า ห้า ครั้งนะคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะเขียนอีกอย่างหนึ่งได้นะคะว่า ห้า บวกกัน ห้า ครั้ง แล้วทุกตัวมีส่วนเป็น ห้า ห้า บวกกัน ห้า ครั้งก็จะได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้เป็น ยี่สิบห้า ส่วน ห้า นะคะ ต่อไปข้อที่ สี่ นะคะ เขาให้เด็กๆเขียนจำนวนนับก็คือ เจ็ด ให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น สอง นะคะ แสดงว่าข้อนี้ เจ็ด ก็คือ หนึ่ง บวกกัน เจ็ด ครั้งใช่ไหมคะ แต่ทุกตัวต้องมีส่วนเป็นอะไรคะ สอง ดังนั้นเราก็ต้องเขียนว่า สอง ส่วน สอง บวกกันกี่ครั้งคะ เจ็ด ครั้ง หรือจะเขียนได้ว่า สอง ส่วน สอง เจ็ด ครั้ง แล้วเขียนส่วนตัวเดียวโดยขีดเส้นตรงกลางแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น สอง บวกกัน เจ็ด ครั้งก็จะได้กลายเป็น สิบสี่ ส่วน สอง ข้อนี้ก็จะกลายเป็น สิบสี่ ส่วน สอง นะคะ ต่อไปข้อที่ เก้า เขาให้พิจารณาเส้นจำนวนแล้วเติมเศษส่วนที่เท่ากับส่วนที่กำหนดให้เด็กๆลองดูนะคะ อันแรกนะคะเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เศษสองส่วนสอง เศษสามส่วนสอง ต่อไปก็ต้องเป็นอะไรคะ อ่า เศษสี่ส่วนสอง แล้วก็ห้าส่วนสอง เศษหกส่วนสอง เศษเจ็ดส่วนสอง ต่อไปก็ต้องเป็นอะไรคะ เศษแปดส่วนสอง เห็นไหมคะ ไม่ยากนะคะ ต่อไปมาดูข้อเส้นจำนวนต่อไป เศษหนึ่งส่วนสาม เศษสองส่วนสาม ต่อไปเป็นอะไรคะ เด็กๆลองเดาสิ อ่า เศษสามส่วนสาม แล้วก็เป็นเศษสี่ส่วนสาม เศษห้าส่วนสาม เศษหกส่วนสาม เศษเจ็ดส่วนสาม เศษแปดส่วนสาม ต่อไปก็เป็นเศษเก้าส่วนสามนะคะ แล้วไล่ไปเรื่อยๆนะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ต่อไปก็เป็นอะไรคะ สิบห้าส่วนสาม นะคะ ต่อไปมาดู เศษหนึ่งส่วนสี่ เศษสองส่วนสี่ เศษสามส่วนสี่ ต่อไปก็เป็นอะไรคะ เศษสี่ส่วนสี่ แล้วก็เศษห้าส่วนสี่ เศษหกส่วนสี่ เศษเจ็ดส่วนสี่ ต่อไปก็เป็นเศษแปดส่วนสี่ เศษเก้าส่วนสี่ เศษสิบส่วนสี่ เศษสิบเอ็ดส่วนสี่ ก็เป็นเศษสิบสองส่วนสี่ แล้วก็สิบสามส่วนสี่ เศษสิบสี่ส่วนสิบสี่ เศษสิบสี่ส่วนสี่ เศษสิบห้าส่วนสี่ ต่อไปก็เป็นเศษสิบหกส่วนสี่ เศษสิบเจ็ดส่วนสี่ เศษสิบแปดส่วนสี่ เศษสิบเก้าส่วนสี่ ต่อไปก็เป็นเศษยี่สิบส่วนสี่นะคะ เป็นไงคะเด็กๆ ต่อไปไปดูการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ โดยการเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะคะ เด็กๆลองดูนะคะ ตอนนี้เขายังมีภาพให้เด็กๆดู เด็กๆลองดู ภาพแรกเศษหนึ่งส่วนสี่ เห็นไหมคะ มีรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูป แบ่งออกเป็นสี่ส่วนระบายสีหนึ่งส่วนจะเขียนได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ ส่วนอันที่สอง มีรูปเหมือนกันเห็นไหมคะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน เห็นไหมคะ แต่อันนี้ระบายสีสองส่วน เด็กๆดูซิ อันไหนมากกว่ากันคะที่ระบายสี อ่า เศษสองส่วนสี่ เด็กๆก็เติม ไหมคะ เด็กๆดูเห็นไหมคะ เครื่องหมายทางนี้นะคะ ทางนี้เนี่ยเนี่ยจะเรียกว่าน้อยกว่า ทางนี้มากกว่า มันกว้างเห็นไหมคะ น้อยกว่า เพราะนั้นเศษหนึ่งส่วนสี่น้อยกว่าเศษสองส่วนสี่นะคะ ตอนนี้ยังมีภาพให้ดูอยู่นะคะ ต่อไปไปดูข้อที่สอง เขาให้มาว่าเศษสี่ส่วนสิบกับเศษแปดส่วนสิบ เด็กๆลองดูสิ เราจะเติมเครื่องหมายอะไรดีอ่า น้อยกว่าเหมือนเดิมนะคะ เศษสี่ส่วนสิบน้อยกว่าเศษแปดส่วนสิบ เด็กๆสังเกตถ้าไม่มีภาพนะคะ เด็กๆสังเกตส่วนสิบส่วนสิบเท่ากัน ถ้าเท่ากันเด็กๆดูตัวบนเลย เห็นไหมคะ ตัวบนอันไหนมาก มีค่ามาก เห็นไหมคะ อย่างข้อนี้กันสี่เท่ากัน เห็นไหมคะ ส่วนสี่ส่วนสี่ แต่ตัวบนอันนี้เป็นเลขสอง อันนี้เป็นเลขหนึ่ง สองมากกว่าหนึ่ง เห็นไหมคะอันนี้แปดมากกว่าสี่นะคะ ต่อไปไปดูข้อที่สาม เด็กๆพอจะเติมได้ยังคะ เศษแปดส่วนสิบสอง กับเศษหกส่วนสิบสอง อันไหนมากกว่าคะ แปดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหันทางกว้างมาทางนี้ เห็นไหมคะ เป็นเศษแปดส่วนสิบสอง มากกว่าเศษหกส่วนสิบสอง ต่อไปข้อสี่ เด็กดูสามสิบ เศษสามสิบหกส่วนสามสิบหก กับเศษเก้าส่วนเก้า นักเรียนบอก อ้าว ตัวเลขไม่เท่ากัน แต่เด็กๆดูสี่เหลี่ยมเท่ากันไหมคะ สี่เหลี่ยมเท่ากันไหมคะ อ่า อันนี้ตารางใหญ่ อันนี้ตารางเล็กใช่ไหมคะ แบ่งไม่เท่ากัน นี้แบ่งเป็นสามสิบหก อันนี้แบ่งแค่เก้า ใช่ไหมคะ อ้าว นักเรียนว่าเท่าหรือไม่เท่า คุณครูเคยบอกแล้วว่า สามสิบหก ส่วนสามสิบหก เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ หนึ่ง ใช่ไหมคะ เก้าส่วนล่าง เก้าส่วนเก้าล่ะก็เท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเด็กๆว่าเท่ากันไหมคะ อ่า เท่ากัน ข้อนี้จึงเติมเครื่องหมายเท่ากับ นะคะ ต่อไป ไปดูข้อ ห้า เศษสิบส่วนสิบหก กับเศษสี่ส่วนแปด อันนี้ไม่เท่ากันแล้วส่วนไม่เท่ากันเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แต่เด็กๆลองดูสิ ข้อที่ห้า ทางไหนมากกว่ากัน ในวงกลมเหมือนกันเห็นไหมคะ แต่อันนี้ครึ่งนี้ แต่อันนี้มันลงมานี่ เห็นไหมคะ มันไม่ใช่ครึ่งนี้ เพราะฉะนั้นอันไหนมากกว่ากันคะ อ่า เศษสิบส่วนสิบหกค่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจยังคะ อ่า วันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ